พอแล้วครับคุณ สิได้นับบ่ตัวนี้
นับตัวนับหนึ่ง
<laughs>
นับหนึ่งเดียว
นับอย่างเดียว แมวมาไล่นำเลยครับมือ <laughs> แต่สิกดไล่อย่างเดียวเลย
หมาพานหมาพานบ่อยู่ หมาพานเมียนไปเฮ็ดงานมา
<laughs> เขาไล่ออกเหรอ แลนไกลๆเศร้าหาบหาบนั่งก็มองแล้ววัน เห็นลงหูไปบางยานครับ โลถิ่มได้ <laughs> แต่เพียงใด ปล่อยคู่หนึ่งครับ ตัวไงเลยจักสีได้บ่ได้ อันใดตัวเดียวก้อยอิ่มเลยนี่
ปาดกูว่ามันหูบึง
<laughs> พูดนะครับ วันหูปู <laughs> เรียกได้
ก็หน่อยก็บังเนี่ย
เอิ้งว่า บังน้อยหู
หน่อยกลัวด้วยนี่
ยัด ยัดจังไดจังสิเขาอันสิบ่ออกอีกหูหนึ่งพุ่นบ่
มันออกทั้งข้างแล้วตะโก
อืม
ไหลเมียงเลยบ้อง
เอ้ยกดลงไปบ่ กดลงไปก็ซ้ำเขาเนาะหูใหญ่เขา
นี่โห มันบ่ไหล เหียมาเขาในเหียเลย
อืม
เห็นเลยวะ
อืม ลองใส่เบิ่งกันงานเขา
อ่านมาเขาเลย
เอาเอาละมันมาหยัดบ่
เอามาไหม
หูใหญ่ก็ยาก แต่งยาก ในการนะ
กัดมือเลย
ดีแล้วมันกัด <laughs> มันไหลมันกัด
โอเคขันนี้สิ
อืม งานคือกัน
ไปทางข้างอีกแล้วครับ
ทางนี้ทางนี้ เนี่ย <laughs> มันยากอยู่เนาะ
มันกินมาเฮ้
เป็นปัญหาเลยว่าดิน
อืม
เฮ็ดจังไดมัน ยัด
ทุบอัดหูไว้เลย
บา
เอาเหรียญดีๆ
<laughs> ไม่นะนอนบ่พังลง เมื่อยแล้ววะ
ผมเฮ็ดหยังเมื่อย
ครับ เอาละ พังลงสิเด่น ไม่การแล้ว นับสอง
อืม นับสามเรียนเลยบาท
โอ้ไปไป พอแล้วครับ นับสาม
นับนับหูเลยครับยังบ่ยังก็ต้องนับเรื่อย
ทั้งหมด
อืมกลมงามครับว่ะ เป็นเรื่องเขาดีแท้
สุบกับ โอ้ยพอดีไปนัง
อื
วานเห็ดไว้
ม โอ้ย บวมหัว อ
เออได้คากด้วยวาน
ื ม โอ้
พอดีครับ
ดีครับครับ อือพอดีครับครับ
ไป อาจจะเข้าครับยังไม่ยาม
บ่ได้หลังนี้บ่ได้จักเสียถูบแมนหอดบ่วง บ่ต้องเอาหยังเหี้ยเลยมือนี่ที่มวดเสียม
กลับมายามแล้วครับ
อ้าปาก
เรียบร้อยบัก
ปังปังปัง
เทาบักเทา เทาใหญ่ครับ
ปัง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 
ดึงดึงดึง
ดูล่ะ
โอนมากเสียขาดปด
ไว้เรียบดินกันเรียบดินกันนี่ โอ้เสียงยำปากกับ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 
ปอ
โอ้
กำค้อนดีๆนะ
โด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 
เฮ้ย
โอ้ โอ้นี่มันมักแตงโม
เรียบร้อยครับ
เลยตัวนี้
ถูกไงครับ
เสียงยำปากกับกับเลย อืม เอาใส่ใส่ละห้อง
โอ้มีถุงใส่อีกแล้ว
บ่มีถุงอีกแล้ว
โอ้ข้านี่ไปนี่ละ
เดี๋ยวถุงยางน่ะยาวไหม
บ้า มันใส่ป่าเนาะ
นี่เห็นแถวนี้ ข้าไปแล้วบ่
อืม
โอ้เสียงยำปากกับกับเนี่ย ครับ ครับหนึ่งนับสองครับ
งานเตาไส้ครับ
นับหนึ่งหรือนับสองนี่
ไหวหนึ่งสักก้อนตัวนี้
โอ้ว้า เฮ้ยมัน โอ้มันถือคว้าอยู่
<laughs> ตกใจเลย เฮ้ย ยิ้มแล้วครับตัวนี้ใส่ห่วงให้ได้เอา เดี๋ยวไปยามหลังต่อไปครับมายามทุ่มใส่ไว้ครับ
กัดมือด้วยนะเนาะ
โอ้ลมพัดลมดีเรา <laughs> ครับต้องใส่ใบไว้ครับ ปล่อยคู่นะครับ วานได้แล้วเนี่ย
ปล่อยหูอย่างเดียวสิ ปล่อยไปหู ไว้เกีย อืมกลมบูดบูดเดี๋ยวข้อสอดเขาดีแท้
<laughs> จะได้กลมา พอดียากๆนี่วะ กลยังไงวะ จูอยู่
อืม
<laughs> กลับมาลมปังงอง
สาบานน้ำมาตายนะอยู่ พอดีเลยนี่
หาแนวมัน อันนี้มาไป แต่ต่ำลมเลย
โอ้ตัวลมคือว่า
เสียมก้นเอาดินนะ <laughs> วานเฮ็ดเหรียญได้ <laughs> ก้อนหินวางงอมงอมสิก็อยู่ไป <laughs> เรียบร้อยครับตัวนึง
มามันก็สิลงสวงได้ยังไง
โอ้โมเมนตัวนี้อีห่วยบาดเห็นมันลงกัน หิน
ตาย
<laughs> เอาเนื้อเคลียร์เนื้อเคลียร์ ไม่
นี่มันตาฟางเหรอบ่
บัวบัวบัวเห็นอยู่เนาะหวานลง <laughs> ตัวน้อยครับถือแก้วเว้ย
ไล่กันบ่ไล่กัน ไล่กันขึ้นมาบ่
ผัวเมีย
เมียได้ลูกมันตัวนั้น
<laughs> เมียกับเมียมันเนี่ยยังอยู่
เมียก็ได้เมียกับเมียเท่านั้น
<laughs> แล้วล่ะ บ่ได้กลนซะบ่บัด ยังลงเลิก <laughs> กลกลกล
จากเซียนเก่าบ่จากเซียนเก่าบ่นี่
เอาละเอาละ ได้แล้วนั่น เรียนออกขึ้น
เป่ามือกูเด้อ
<laughs> มันกัดข้ายัง
ยังไงตัวนั้น
เว้ย
ไว้จัดบอกล้างไม่บ่
เออ
เราจะไม่ฆ่านะครับ เพราะว่า <laughs> เอียงก็
<laughs>
บางคนก็โลกสวยนะครับ
ยังเกาะ <laughs> ตัวแม่เนี่ยตัว คิดว่า
สาวบ่
อืมผู้สาวสาวสาวหน่อย
ปล่อยนี่เป็นแล้ว
ปล่อยวะ ยังไงเนาะ
อืม เอาไว้ก่อน
สิปล่อย <laughs> สิเอาไว้ก่อนหน่อย
ปล่อยโหลดซะหันไป ว่าตัวนี้เห็นมั้
บัว ครับ แก่มือใหม่เรียบร้อยแล้ววันนี้
มันเบิดสามโบกเลยครับ
<laughs> เที่ยวน้ำมันเบิดเป็นร้อยเนี่ย
นับสองครับนับสอง
เฮ้ย
เนี่ย
แง่นะ
เนี่ยนะ ไป
ไป
ลงไปใส่นับสาม
นับสามครับนับสาม เรียบร้อยครับ
ว่าแล้วเนี่ยบุกปืนคือมึงนี่แฮ่
รุดซะละ
เออตัวนี้นะ
ปึกปึกมึงละปึกเลย เฮ้ย เรียบร้อยครับ
กราบมือซะละเนาะ
เฮ้ยสร้างงานการมาเก็บดอก <laughs> ว่าอยู่
จับหะดังดินอนหนวดสวยอยู่ด้วย ไป
เหลืออีกสองลังครับยามตา